ละอะไรแหละ
โอ้โห
ไอ้เสียดีกูว่าละ
เฮียมีคนพิมพ์เอได้ดีนะ
มันด่าที่อะไรกันวะดีอ่ะเคยเจอแค่3 ครั้งเองมั้ง
ไม่เชื่อเขาโม
เอาจริง
นี้สมัยก่อนแม่งเจอโคตรบ่อยอะ
เออบิจิว
ก็กู
บอยบูเดเฮงดงจี
เฮ้ยกันแช่ โอ้ ไม่ไง ใครเขาสปอต
บิจิว
ตัวสุดท้ายแล้ววะนอกจากวิดีโอ
ไม่รู้
สาวาโด ตกใจ สวย แม่งเอ้ย
กล้องมันอยู่ตรงไหนวะมันเห็นกูด้วย มันอยู่ตรงหน้ากูเลยดีกว่า เอาไอ้อาร์ต
กูหนีมันอยู่ ตรงนั้นน่ะรูเล็กๆอ่ะตรงระเบิด
เข้าแม่งเลยแล้วกัน
พอกันที่ไม่อยู่แล้วเลือดเหลือ5
ไอ้ตรงนั้นมีไอ้เจ๊อย่าบังดิเฮีย
โอ้ย ไม่ได้เล่นกันพอดีตาย
เฮียคนเฮียวิ่งมาบังหน้ากู
ไอ้เหี้ย เล่นตามกูมาเลย
แหมเฮียนี่ลูกซองเยอะ
เออ มึงไม่บุกไปเลยวะ หลังเข้า เอ้ยเห็นไหมน่ะโดน
เห็น
ไอ้ควายโดน
โดนเหรออ๋อ
แอะเต็มแอะ
อุ้ย
นี่ไง
โหเฮีย
เฮ้ย1-2ว่ะ
เหลือใครวะ อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วมัน อ๋อ อ๋อ มันไม่เดินออกไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยมิล่าลูกสองโคตรเหี้ยเลยโป่ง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 ลวง
เหี้ยเมื่อกี้มันไม่เดินออกว่ะ แม่งเดินกำแพงอยู่
เชี่ยต้องเล่นเผาลูกสองแล้วตาเนี่ย เดี๋ยวไฟกันกัน
อะไรวะ
ฟอสว่ะ
ชั้นล่างอ่ะ
ชั้นหนึ่ง
เอ๊ะ อรุณี
ตัวสุดท้ายไม่รู้เลยตัวอะไรไม่รู้เลยเนี่ย
ไอตัวที่
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู
นี่ไงจงเห็น จงเห็น
จงไม่เห็นกู
จงเห็น
หยุดเดี๋ยวนี้
จงเห็น
มึงหยุดนะ
จงไม่เห็นกู
อุ้ย
เฮ้ยผีว่ะ
เจ็บเจียนตายเออโอ้โหขากูเฮ้ยมันออกมาเหรอ
เออมันพี
เฮ้ยกูโดนเจาะกำแพง
ไงเจจงไม่เห็นกู ไอ้มิล่าอยู่ตรงกำแพงนะ
กูน่าจะหันกล่องออกมาไม่นะ
มิล่ามันทุบกระจกนั่นป่ะ ตรงบันได
ก็ทุบมายิงกูเนี่ยแหละ
เฮ้ย ไม่ห้าวจังวะ
โอ้โหเลื่อนเหลือนิดเดียวไอ้เหี้ย ตรงนี้
โรงเรียนเลิกแล้ว
เยเกอร์เยเกอร์อยู่นี่
ตายหาหมดแล้วพวกกู
เฮ้ย
สวย
ขวา
ขวา
เนี่ยโดนกูแตกแล้วอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแบบเหี้ยนี่แม่งพีกันบ่อยที่หายเลย
โอ้
อ๋อ
สี่อะ
จ้าน่ะ
ใจร้อนก็เหยียบแถบไป
แถบมันโดนครั้งเดียวตายเลยป่ะ
เฮียนี่ใจเย็นก็หมดเวลา
แต่ใจเย็นก็หมดเวลา เพื่อนเราอยู่เลย
ไปเลย
ปืนมันลั่นช้านะเว้ยน่าจะตายก่อน
แต่ปืนมันลั่นแรงไง
<laughs>
ไป
โดนลูกซองมุมเนี่ย เชื่อกูปะ มันจะรีบพุ่งมาแล้วก็ลูกซองยัด เรียบร้อยกระสุนหมด
นี่ไงเหี้ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สะบัดเอ้ย
เฮ้ย เหี้ยได้เหรอวะ
ลูกกระสุนมันเยอะ เหมือนกูเหมือนกู
เอ้ยคืออย่างนี้ไม่โดนแล้วปืนมันยิง มาเล่นตัวลูกซองนี่ก็ไอ้สัส
เรียมฟอสเลยนะแบบเกิดไปมึงลุมเรียมฟอสเลยนะตาเนี่ย
ถ้าจะกล้าปะ
แมว
เขาขันว่ากูว่าแบบนี้น่าจะต้องเล่น
มึงเล่นคาสเซิลอ่ะไอตัวปีนกำแพงอ่ะเชื่อกูดิ
แคสเซิล
เออปีนหน้าต่างอะ
กันระเบิดกัน
ไม่รู้กูเล่นเข้าขันแล้ว
แล้วมาปุ้งปุ้งปุ้งมารู้เรื่อง
เออ
เดี๋ยวไปปุ้งปุ้งปุ้ง
พอตอนนั้นไอ้เหี้ย
จริงๆมึงต้องเล่นมิวนะ
ไอ้เจแม่งนั่งอยู่เว้ย <laughs> โดนหัวแตก
ปุ้งปุ้งปุ้งไอ้เหี้ยลงหัวกูทุกนัดแหละ
ฝนระเบิด
ทำไมกูยังไม่เกิด
นั่นเลยมาละ
เนี่ยตรงเนี้ยหลังตรงเนี้ย
โอ้แล้วมันเป็นเรียงฟอนต์อเล็กเยอะ
ตรงนี้เหรอ ทำลายข้าวของทำลายข้าวของ
เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทวิตเหรอ
อาจจะ
บาริเคดไว้ไอ้ตังตอนนั้น
เอาใครอีกเดี๋ยวไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย กูกำลังจะยิงเลย ไอ้ตังมารีบมาโคบดิโดดเลย
อยู่ชั้นบน
หูหลัง
เออ
ที่เหลือ8
ทำไมอีล่าไม่ยิงก่อนแล้วค่อยชุบกูวะ
เอ้าไอ้เหี้ยอีละ
ไอ้เหี้ยเหลือ8แล้วดูข้างล่าง แล้วดูข้างล่างกูรูเต็มเลย มึงเอาอีกแล้วเหรอ
ไปโดนเผาตายเลย
<laughs> ยิงอัดรูแม่ง
ไอ้เหี้ยอีล่ามันไม่ไอ้นั่นน่ะ
ยิงอัดรูแม่งเลย
อีล่ามันไม่ยิงไอ้เหี้ยนั่นก่อนอ่ะ แม่งชุบกูกูฟื้นปุ๊บยังไม่เดินเลยไอ้เหี้ย ตาย
ไอ้เหี้ยรูกูเต็มเท้าเลย
อะไรครับพี่
ขอใหม่ดิ
เอ้าเฮ้ย
เหี้ยแจ็คเกิลแจ็คเกิลเห็นตีนกู
ไอ้เหี้ยยังโดนอีก
โอ้ยกูดาว
แบบมันจะเล็กไปไหน ระเบิดเล็ก
อ่าเรียบร้อยกูตาย ไม่ชอบเลยว่ะแบบแม่งเล็กชิบหายเลย
อุ้ย
ๆได้วะ เฮ้ยมันห้อยหน้าต่างอยู่ อยู่นี่อยู่นี่ ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว มีตัวล่างชั้นหนึ่งกำลังปีนไปอีกฝั่ง อยู่นี่อยู่นี่มาร์กแดงกำลังขึ้นไปอีกรูนึงละ มาร์กแดงอ่ะ แม่งเอ้ย
เอาเหี้ยมันเยอะอยู่เหรอ
อยู่ข้างนอกป่ะ
อยู่ข้างในอะไรเงี้ย พก
ทำไมกูไม่สแกนไว้เหี้ย
<laughs> ทำไมกูไปสแกน
อืมเสียงสลิง ห้อยโหน
เฮ้ยมันต้องมาแล้วปะ
เฮ้ย กี้เห็นอะไร เสียงมันเจาะเจาะเข้าบนหัวมึงอะไอ้เจ๊
ไอ้เหี้ยเอ้ยสาวออกมาเจอ นึกว่าจะทัน อุตส่าห์ออกไปแบบเท่ๆ
อืมฝั่งบกก่อนด้วย
ชิบหาย <laughs>
ฝั่งบกตาสุดท้ายสวย
หลงแมป มึงขึ้นไปได้ยังไงกันวะ
เยอะเยอะมากเยอะมากเออ
เป็นไงกูกดโดนวิจิวอะ
ตัวหนึ่งตัวแล้ววะ เอาเวลามานะ ตัวหนึ่ง
ขอเวลาชิบหาย เฮียตะกี้ปืนแม่งทะลุกำแพงมา
อืม ตายวิจิวตายไอ้สัตว์
ให้อยู่ระวังนะระวัง
อุ้ยมิล่าไม่ตาย ถ้ากูยืนน่ะมันตายละ ลองยิงสุ่มไปดูดิ เคาะธรรมดาก็ได้มั้ง เนี่ยยิงกระจกออกยิงกระจกออก
เอาเฮ้ยมีคนยิงแทนเฉย
เอายิงมาดิ เออ
<laughs> ศาสตร์ จักเอ
อุ้ยเชียร์ข้างล่าง
ไม่ถูก
ตัวสุดท้าย
เฮียบันไดอยู่ตรงบันไดตอนสุดท้ายอะ
ยิงทิ้งไม่ได้เอา
สวย
เยส
อาจจะตัวสุดท้ายวะ
ชนะว่ะ
ลากขึ้นบน ลาก
<laughs> กูไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ที่โหลนะครับ <laughs> โคตรเหี้ย
เออ
แต่กูอยู่ที่โหลอะ